หมัดใหม่มาแล้วใน Blox Fruits จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ใครที่ยังไม่มีผล Gravity บ้างลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่กดก็ขอให้เขาไม่รัก <laughs> แต่ถ้าใครกดแล้วผล Gravity อาจจะเป็นของคุณ ใครที่สนใจไก่ตันก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูหมัดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเกมกันดีกว่า ซึ่งหมัดใหม่ที่เรา spoil มานั้น นั่นก็คือหมัดนางฟ้า ในที่สุดก็จะมาสักทีสำหรับหมัดนางฟ้า น่าจะ confirm แล้วแหละนะว่าจะมาจริงๆ บอกได้เลยว่ารอมานานเกิน ในที่สุด meta ใหม่ก็จะกำเนิดขึ้นแล้วสินะ รู้จักลีกต่างๆ หมัดนี้น่าจะเป็นหมัดตัวตึงพอตัว และอีกหมัดหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานั้นก็คือ หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนั่นเอง ที่บอกได้เลยว่าการ rework ครั้งนี้ต้องกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน เอ้ยผมล้อเล่นไม่ไหวแล้วผมอยากเป็นมนุษย์เงือก แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ